คนไทยต้องภูมิใจในคลิปนี้ ทุกคน นุดาวอยากให้ทุกคนฟังคลิปนี้ให้จบแล้วช่วยคอมเมนต์หน่อย ก่อนอื่นนุดาวจะบอกเลยนะคะว่า ประเทศไทย คนไทย พวกคุณโชคดีมากๆ โชคดีที่สุด โชคดีที่มีผู้ชายที่ชื่อว่ากันจอมพลังอยู่ในประเทศไทย และคอยปกป้องทหารไทย คอยช่วยเหลือสนับสนุนทหารไทย ล่าสุดนะคะทุกคนค่ะ คุณกันนะคะ สั่งนะคะ ตู้คอนเทนเนอร์ทุกคน 60 แต่ล่าสุดได้ยินข่าวว่า 80 แล้วนะคะทุกคน 80 ตู้ มาประจำชายแดนนะทุกคนเนาะ เพื่อที่จะผลักดันคนกัมพูชาออกนอกอธิปไตยของประเทศไทย และจะเอามาทำเป็นรั้วกั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้นุดาวปลื้มใจจนแบบน้ำตาจะไหลเลยทุกคน ก็คือมีชาวบ้านนะคะทุกคนเนาะ เห็นคุณกันจอมพลังประกาศนะคะ ว่าอยากได้ตู้คอนเทนเนอร์นะมาไว้ตรงชายแดนนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นรั้วกั้น ชาวบ้านนะทุกคนแห่เอามาให้คุณกันจอมพลัง มีหนึ่งอันสองอันเอามาให้ เพื่อที่อยากจะเป็นพลังเสียงเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการที่จะปกป้องชาติ ซึ่งนุดาวเห็นแล้วแบบโหทุกคน ประทับใจแบบประทับใจมากๆนะ โดยเฉพาะคุณลุงคนนี้ทำให้นุดาวแบบน้ำตาจะไหลเลยทุกคน ลุงชาวบ้านเดินเข้ามาหากันจอมพลังปลื้มใจถึงกับเข้ามากราบนะคะ ที่เอาตู้คอนเทนเนอร์นะคะ มาช่วยจังหวัดสระแก้วนะคะ ทุกคนเนาะ ก็คือชาวจังหวัดสระแก้วเนี่ยทุกคน บางคนเขาดีใจนะคะ บางคนที่เขามีเขาก็เอามาบริจาคช่วยคุณกันจอมพลัง แม้กระทั่งเขาเรียกอะไรนะทุกคน คนที่เขามียางล้อรถอันเก่าทุกคนก็ยังเอามาให้คุณกันจอมพลัง นุดาวแค่อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องนึงผ่านคลิปของนุดาวเองที่เป็นคนลาวเนี่ยทุกคน ให้ทุกคนได้เห็นว่าพวกคุณน่ะโชคดีมากๆนะที่มีสิ่งนี้ ทุกคนคิดดูนะว่าอีกฝ่ายเขาไม่มีนะ ผู้ชายที่ชื่อว่ากันจอมพลัง ทุกคนต้องภูมิใจ คุณกันจอมพลังอาจจะไม่ใช่แบบนายกนะคะ ไม่ใช่คนใหญ่คนโต แต่จิตใจของเขาอ่ะทุกคนมันที่สุดนะคะว่ามันที่สุด เขาเก่งมากๆ เขาสามารถปกป้องชาติได้ในระดับหนึ่ง เขาตอบโต้ เขาสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาทำเพื่อพี่น้องประชาชน เขาทำเพื่อทหาร นุดาวเนี่ยดูข่าวเนี่ยทุกคน นุดาวแบบชื่นชมพี่เขาจริงนะ นุดาวบอกเลยนะ คนที่ด่าคุณกันจอมพลังเนี่ย คุณทำได้เหมือนเขาไหม อันนี้นุดาวพูดตรงๆนะทุกคน นุดาวเห็นคนที่เขาไปช่วยเหลือทหารไทยเนี่ย หรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่ให้ทหารไทยเนี่ย ทุกคนเชื่อไหมว่าแค่เรานั่งรถเรายังเหนื่อย เขานะทั้งลงพื้นที่นะคะ ไปดูงานตรงนู้นตรงนี้ ว่าตรงไหนมันปลอดภัยหรือยัง ชาวบ้านปลอดภัยหรือยัง บังเกอร์เสร็จหรือยัง ถนนทำเสร็จหรือยัง ข้าวกล่องมีหรือยัง มันเหนื่อยมากนะทุกคน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณกันจอมพลังเขาทำ แล้วพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเขาเห็นนะคะ เขาก็ไปช่วยสนับสนุนเนี่ยแหละ คือสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดว่าคนไทยน่าอิจฉาที่สุดที่มีสิ่งนี้ โอ๊ยพูดแล้วน้ำตาจะไหลจริงๆทุกคนเพราะนุดาวรู้สึกว่าแบบคนไทยแบบ โชคดีมาก โชคดีจริงๆเดี๋ยวนุดาวจะอ่านทุกคนฟังนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็คือนะคะทางคุณกันจอมพลังเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าตัวเองเนี่ยก็ได้มีการเอานะคะตู้คอนเทนเนอร์เนาะมาลงในพื้นที่นะคะทุกคนเนาะกันจอมพลังโชว์พลังคนไทยนะคะระดมขบวนรถบรรทุก 20 คันขนรถตู้คอนเทนเนอร์เกือบ 40 ตู้ส่งถึงแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วเพื่อใช้เป็นแนวป้องกันและสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนกันจอมพลังระบุว่าการรวบรวมนะคะรถตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดนะใช้เวลาเพียง 1 วันเท่านั้นและอาจมีการจัดส่งเพิ่มเติมในล็อตต่อไปโดยตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้นะคะ หากขนส่งมาครบตามจำนวนจะทยอยเข้าไปในพื้นที่ในจุดที่เจ้าหน้าที่วางแผนไว้นะคะในโซนพิเศษนำไปใช้นะคะหลังจากเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจเนื่องจากการก่อสร้างนะคะตั้งรั้วต้องใช้เวลานะคะเขมรอาจเข้ามารื้อตู้คอนเทนเนอร์น่าจะตอบโจทย์มากกว่าแม้จะมีราคาแพงกว่าแต่ก็แข็ง แรงกว่าด้วยการใช้ตู้คอนเทนเนอร์นะแทนการสร้างกำแพงปูนมีข้อดีหลายด้านทั้งความแข็งแรงความทนทานนะคะและสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายกว่าอีกทั้งไม่เสี่ยงต่อการถูกรื้อถอนจากฝั่งตรงข้ามแม้จะมีราคาสูงกว่าแต่ถือว่าคุ้มกว่าการนำมาใช้ในสถานการณ์ที่ปัจจุบันนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยแหละค่ะทุกคน คนไทยอ่ะ โอ๊ยพูดแล้วอยากจะร้องไห้ คือนุดาวแค่รู้สึกว่าคนไทยเขาเป็นคนที่สามัคคีกันมากๆเนาะทุกคนเนาะสามัคคีกันถึงขั้นแบบว่าเขายอมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในการที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกันนุดาวนั่ง ดูข่าวต่างๆนุดาวเห็นเลยว่าความตั้งใจของคนไทยมันสูงมากๆนะคะทุกคนเนาะอย่างวันเนี้ยก็80ตู้นะทุกคนเนาะที่ลงข่าวแต่ก็มาถึงบางส่วนนะคะแล้วก็ยังมาไม่ถึงบางส่วนแต่มันทำให้เราได้เห็นว่าวันเนี้ยมันเป็นวัน10ตุลาคมเนาะที่ทางรัฐบาลไทยเองก็ยื่นคำขาดให้กับทางกัมพูชาว่าคุณต้องออกให้พ้นแต่ทางนั้นเขาก็ดื้อดื้อทุกคนดื้อมาก เขาก็ยืนกรานนะคะว่ามันเป็นที่ของเขาเขาอยู่มาก่อนที่จะมี MOU 34 3334 ซึ่ง ทุกคนเข้าใจไหมเขาไม่ยอมไปอ่ะ แต่ขีดเส้นได้ยังไงเขาก็ไม่ยอมไปแต่คุณกันจอมพลังเขาบอกว่าไม่ไปก็เรื่องของเขาเราก็ทำรั้วของเราไปเราก็ทำรั้วกั้นของเราไป ซึ่งคุณกันจอมพลังอ่ะเป็นผู้ชายที่นุดาวบอกเลยนะว่าเขาเป็นฮีโร่เดินดินนะทุกคน ฮีโร่เดินดินคนนี้ เป็นคนที่เก่งมากๆคุณบุ๋มปนัดดาพวกเจ๊เก๋หรือพี่แท็กพานยูอะไรเนี้ยหลายๆคนน่ะ ที่ไปเป็นอาสานุดาวมองว่าพวกเขาคือฮีโร่พวกเขาอาจจะไม่ได้มีปีกไม่ได้มีใยแมงมุมเนาะแต่พวกเขา คือ ฮีโร่บนดินที่คอยช่วยเหลือ แล้วคนที่มีบทบาทมากที่สุดก็น่าจะเป็นคุณบุ๋มปนัดดากับคุณกันจอมพลัง ที่มีบทบาทเยอะมากที่สุดในการลงแรงลงใจ เพราะนุดาวเชื่อว่าการที่เราจะอุทิศตนนะทำการกุศลนะคะในการทำงานแบบรวมแบบเนี้ย มันเหนื่อยมากนะคะ ทุกคนเนาะมันเหนื่อยมากๆ แต่ทางคุณกันจอมพลังก็คือแบบ จัดเต็มที่อ่ะทุกคนนะคะจัดเต็มที่นะคะในการที่อยากจะออกมาปกป้องชาติ ซึ่งนุดาวมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ทุกคนมันทำให้เราได้เห็นถึงความตั้งใจพลังน้ำใจของเขา ที่มันมีมันล้นเปี่ยมมากๆเลยค่ะ ทุกคน เพราะฉะนั้นคลิปนี้นุดาวบอกเลยว่าคนไทยโชคดีมากๆ ที่มีผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่ากันจอมพลัง เขาสละเพื่อชาติ เขาสละทุกสิ่งทุกอย่างนุดาวบอกเลยนะว่าใครอยากจะด่าคุณกันนุดาวไม่สนใจทุกคนนุดาวดูหน้างานอย่างเดียว นุดาวนำเสนอข่าวเรื่องเกี่ยวกับชายแดนไทยเนี่ยมาจะ3 เดือน และนุดาวรู้สึกว่านุดาวเห็นความตั้งใจ พวกเราอย่าลืมนะว่าการที่เราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนรวมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เราต้องทนนะคะขี้ปากคนที่มันทั้งไม่เห็นด้วยและเห็นด้วยนะคะทุกคนเนาะคนที่ไม่เห็นด้วยอุ้ยไอ้นี่มันทำเอาหน้ามันสร้างภาพอย่างนู้นอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคน แต่เชื่อไหมคะว่าไอ้คนที่พูดอ่ะมันไม่ได้ทำแต่คนที่ทำอ่ะทุกคนเขาจะสร้างภาพหรือสร้างอะไรก็แล้วแต่นุดาวมองบอกเลยนะว่า ถ้าเขาทำคุณงามความดีนะทุกคนเขาอยากสร้างให้เขาสร้างไปเถอะภาพอ่ะเพราะว่าอะไรทุกคน การสร้างภาพนะ คุณงามความดีนุดาวบอกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยมันดีนะทำไมถึงบอกว่ามันดีทุกคน ทุกคนคิดดูสิว่าคนที่ทำอะไรแบบเนี้ย มันต้องสละจริง ๆ นะ ให้นุดาวไปเดินออกกำลังกายเนี่ยทุกคนนุดาวยังขี้เกียจเลยนะ จริง ทำไมถึงบอกอย่างนั้น ใจเรามันไม่สู้ คนเราเนี่ยจะขึ้นดงขึ้นดอยนะคะทำคุณประโยชน์ให้กับชาติเนี่ยทุกคนมันเหนื่อยมากนะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่คุณกันจอมพลังเขาทำทุกคนนุดาวบอกเลยว่า คนไทยโชคดีมาก ที่คุณน่ะมีผู้ชายที่ชื่อว่ากันจอมพลัง ทุกคนอย่าลืมนะ ว่าฝั่งนั้นเขาไม่ได้มีเหมือนกับพวกคุณนะ ไม่มีเหมือนกับประเทศไทย ซึ่งสิ่งนี้แหละ เป็นสิ่งที่คนไทยต้องภูมิใจ อาจจะมีคนชอบคุณกันหรือไม่ชอบคลิปนี้เหมือนกัน อาจจะมีคนไทยชอบและไม่ชอบ ซึ่งนุดาวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรทุกคนนุดาวพูดไปตามเนื้อผ้าว่า การที่จะมีใครสักคนหนึ่งทุกคนอุทิศตนทำเพื่อส่วนรวมอ่ะมันไม่ได้ง่ายเลย แต่คุณกันจอมพลังเขาทำซึ่งนุดาวมองว่ามันเป็นสิ่งที่แบบที่ดีมากๆ สุดยอดจริงๆนุดาวนี่ชื่นชมนะคะ ทุกคนเนาะก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นุดาวด้วยนะคะ ทุกคนผิดพลาดตอนไหนก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ด้วยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสุดยอดมากยังไงก็ฝากทุกคน ไปติดตามแฟนเพจหนูได้นะคะ น้องดาวสาวเชียงใหม่ แล้วก็ TikTok น้องดาวสาวเชียงใหม่นะคะทุกคน พรุ่งนี้หนูดาวก็ไม่ว่างนะคะทุกคน 11 ไม่ว่าง 12 ไม่ว่าง ก็คือพรุ่งนี้ไม่ว่างเลยตั้ง 2 วัน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็คือจะต้องเตรียมงานทอดกฐินนะคะ แล้วก็วันที่ 2 ก็คือเตรียมงานก็คือกฐินทั้งวันเลยนะ ต้องช่วยงานในวัดด้วยว่าเขาจะให้เราช่วยอะไรนะทุกคนเนาะ ก็เอาบุญมาฝาก FC นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบาย